สถานศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิต สังคมร่วมจิต คิดสร้างสรรค์ปัญญา สถาบันนี้คือแสนต่อวิทยา เราเหล่าประชามาเถิดมา
การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญ ในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนแสนตอวิทยา อักษรย่อ สว ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่เศษ ณ บ้านโคกปูดา หมู่ที่ สาม ตำบลแสนตอ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับอนุมัติจัดตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เริ่มเปิดการเรียนการสอนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันโรงเรียนแสนตอวิทยา จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ เจษฎา ปานะจำนง มีครูและบุคลากรรวม สิบเจ็ด คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ตราประจำโรงเรียนแสนตอวิทยา เป็นรูปเทียนตั้งอยู่บนหนังสือ ล้อมรอบด้วยรวงข้าว หมายความว่า โรงเรียนที่จัดการศึกษาโดยเน้นให้นักเรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม นำไปพัฒนาด้านการเกษตรในเขตพื้นที่บริการ สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง เขียวหมายถึง ทุ่งนา ไร่อ้อย และความรักที่มีต่อถิ่นฐานบ้านเกิด เหลืองหมายถึง รวงข้าว คุณธรรม และความดีงาม ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นไทย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิถีพุทธ ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนแสนตอวิทยา มีการจัดหลักสูตรที่ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความต้องการและความสนใจของผู้เรียน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข สอดคล้องกับคำขวัญโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมเด่น เรียนดี มีวินัย ใฝ่พัฒนา โดยบูรณาการจัดการเรียนการสอนในด้านสมรรถนะอาชีพ และการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เข้ากับหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน จากการที่โรงเรียนแสนตอวิทยาได้ดำเนินการตามแนวทางที่ได้กล่าวไว้แล้วนั้น ทำให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากชุมชนภายนอก ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาเรียนในปีการศึกษานี้เพิ่มขึ้น ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดี จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรัก ความผูกพัน ของชาวเขียวเหลือง แสนตอวิทยาจึงเป็นสถาบันที่ควรค่าแก่การได้รับการดูแลและการเชิดชู และจะเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรให้มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป